ผมคิดว่าถ้าดูจากการประชุมสภาผู้แทนราษฎรนะครับในการเลือกประธานสภาผู้แทนเนี่ย นะครับในส่วนของ ตำแหน่งรองประธานสภาคนที่1เนี่ยนะครับพรรคหนึ่งของทางฝั่งอีกฝั่งหนึ่งคือฝั่งรัฐบาลเดิมคือรวมไทยสร้างชาติก็มีการเสนอ คุณวิทยานะครับ มาแข่งใช่ไหมครับ ทำให้เราพอจะเห็น ทิศทางได้ว่าในวันเลือกนายกรัฐมนตรีนะครับถ้าเป็น13 กรกฎาคมตามที่ได้มีการแจ้งไว้เนี่ยนะครับก็คงจะทำนองเดียวกัน นะครับคือก็คงจะมีการเสนอชื่อ นะครับคนอื่นมาแข่งกับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ นะครับทีนี้ประเด็นก็คือว่า ในการ เลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ยมันไม่เหมือนกับการเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎร นะครับเพราะตามบทเฉพาะกาลเนี่ยมีสวมาร่วมเลือกด้วย ถ้าหากเป็นระบบรัฐสภาปกติ นะครับก่อนหน้ายึดอำนาจ 22 พฤษภาคม 57 หรือหลังจากที่สวชุดนี้หมดวาระในเดือนพฤษภาคมปีหน้าเนี่ยนะครับการที่มีพรรคการเมืองพรรคหนึ่งเขารวมเสียงได้เกินครึ่ง นะครับพรรคอันดับหนึ่งพรรคนั้นเนี่ยนะครับเขาเป็นนายกอยู่แล้ว นะครับ312 เสียงเนี่ยออกจะมากเกินไปสักหน่อยด้วยซ้ำเพราะฝ่ายค้านเหลือแค่188 เสียงใช่ไหมครับคือมันเข้มแข็งจนเกินพอในการเป็นรัฐบาล นะครับขณะเดียวกันก็ไม่ได้เข้มแข็งมากเกินไปเพราะว่ามีถึง8พรรค นะครับเพราะมันก็ต้องมีการถ่วงมีการดุลกันนะครับกับในพรรคร่วมรัฐบาลกันเองด้วยนะครับไม่ใช่พรรคอันดับหนึ่งที่ทำทุกอย่างได้ ซึ่งถ้าเป็นปกติก็เดินหน้านะครับมีรัฐบาลใหม่ไปแล้วแต่ที่ไม่ปกติเพราะมีสวนะครับซึ่งกติกาคือต้องได้เสียงมากกว่ากึ่งหนึ่ง นะครับตัวเลขขณะนี้ก็ต้องได้375เพราะเข้าใจว่ามีสสหายไป2คน ใช่ไหมครับ1หรือ2คนนะตัวเลขมากกว่ากึ่งหนึ่งขณะนี้คือ375นะครับ ซึ่งอาจจะขึ้นลงอีกหน่อยอาจจะมีลงมาได้อีกถ้าหากสจำนวนจริงไม่ถึงนะครับขณะนี้ต้องรอดูว่าตัวเลขล่าสุดเป็นเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดตัวเลข ขาดเป็น1หรือ2เนี่ยนะครับจำนวนเสียงที่ต้องการคือ375เสียงนะครับถึงจะเป็นนายกได้ นะครับถ้าหากว่า เรา ดูจำนวนโดยหักเอาคุณอาจารย์วันนอร์ประธานสภาผู้แทนออกไป แล้วก็สสพรรคก้าวไกลคนหนึ่งออกไปก็คือ310ก็แปลว่าขาดอีก65เสียง65เสียงเนี่ยถามว่า มันเป็นเรื่องเป็นไปได้ไหม นะครับที่จะได้มาจากสวความจริงถ้าหากว่าปล่อยให้โหวตกันตามปกติ พูดตรงๆคือถ้าปล่อยให้ฟรีโหวต ไม่มีใครมากดปุ่มหรือสั่งห้ามเนี่ย ใดๆก็แล้วแต่เนี่ยผมคิดว่า65เสียงมันไม่ใช่เรื่องที่เกินจริงอะ ที่ จะโหวตถึงได้ นะครับตอนนั้นผมก็เลยเห็นว่าสิ่งที่ควรจะเกิดคือเราควรจะให้สวท่าน ฟรีโหวต นะครับ จะมีใครก็แล้วแต่ที่สามารถมา บอกสวให้โหวตอย่างนั้นอย่างนี้ได้มันเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเป็น นะครับเพราะรัฐธรรมนูญมาตรา 114 เนี่ยก็บัญญัติว่าสสและสวย่อมเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทย นะครับไม่ตกอยู่ใต้อานัตแห่งความผูกมัดหรือการสั่งการของใครใช่ไหมครับ ทีนี้ไอการที่เป็นผู้แทนปวงชนเนี่ยนะครับแม้ว่าสวจะไม่ได้มาจากปวงชนเลือกเหมือนสสนะครับแต่ว่าก็ยังพอเป็นตัวแทนปวงชนได้ ถ้าหากฟังเสียงของปวงชนชาวไทยแต่ถ้าหากว่าท่านไม่ได้มาจากปวงชนชาวไทย และในตอนใช้อำนาจก็ไม่ฟังเสียงปวงชนชาวไทยนะครับก็จะ ไม่อาจจะสามารถเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทยอย่างแท้จริงต่อไปได้ นะครับดังนั้นเนี่ยกติกาของประชาธิปไตยระบบรัฐสภาเนี่ยนะครับพรรคอันดับหนึ่งรวมเสียงได้เกินครึ่งก็เป็นนายกนี่คือกติกา นะครับถ้าหากว่าเขาไม่ได้มี สภาผู้แทนเกิดเขารวมไม่ได้ขึ้นมาถึงครึ่งนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งแต่นี่เขารวมได้แล้ว นะครับและแม้ว่าท่านจะมีบทบาทนะครับในการคัดกรองด้วยว่า ควรเลือกไม่ควรเลือกก็มีเหตุเดียวนะครับ คือมีคุณสมบัติต้องห้าม นะครับเพราะตามกติกาคือการโหวตเลือกคือโหวตเลือกจากคนไม่มีคุณสมบัติต้องห้าม นะครับดังนั้นเมื่อถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ยการจะไม่เลือกด้วยเหตุว่ามีคุณสมบัติต้องห้ามก็ต้องมีหลักฐาน นะครับข้อมูลที่ชัดเจนไม่ใช่เป็นการกล่าวโดยลอยๆนะครับในข้อนี้เองมันก็จะเกี่ยวข้องกับ กกต.นะครับเพราะกกต.ท่านแถลงเอาไว้ตั้งแต่หลังเลือกตั้งใช่ไหมครับว่าจะดำเนินคดี นะครับกับพิธาลิ้มเจริญรัตน์เนี่ยนะครับด้วยมาตรา 151 ของพรป.เลือกตั้งสสนะครับไอ้มาตรา 151 เนี่ยมันคือผู้ใดรู้อยู่แล้วว่าขาดคุณสมบัติแล้วยังมาสมัครรับเลือกตั้งว่าง่ายคือจะผิดก็ต่อเมื่อรู้ทั้งรู้ว่าขาดคุณสมบัติแล้วยังมาสมัครนะครับแต่เรื่องเนี้ย ในเมื่อ ไอการถือหุ้นสื่อมวลชนเนี่ยนะครับไอทีวีเป็นสื่อหรือไม่มันจะมีข้อถกเถียงกันอยู่ นะครับแล้วก็ปรากฏหลักฐานมาว่าจริงๆแล้วเนี่ยในรายงานการประชุมที่ออกมาเนี่ยมันไม่ได้ตรงกับข้อเท็จจริง นะครับเอาไว้ง่ายคือไอทีวีไม่ได้มีการดำเนินกิจการใดๆรายได้ จากการประกอบการ นะครับในทางอื่นนอกจากดอกเบี้ยและเงินลงทุนก็ไม่มี ใช่ไหมครับการที่ท่านจะใช้หลักฐานตรงนี้มาดำเนินคดีเนี่ยนะครับผมว่าจำเป็นต้องดำเนินการให้ครบถ้วนก่อนหน้าวันเลือกตั้ง ก่อนหน้าวันเลือกนายกรัฐมนตรีนะครับตามมาตรา 43 ของพรป.คณะกรรมการการเลือกตั้ง นะครับวรรคหนึ่งมาตรา 43 บอกว่าต้องให้ผู้ถูกกล่าวหารับทราบข้อกล่าวหาพร้อมทั้งได้ทราบหลักฐานด้วยนะว่าท่านมีหลักฐานอะไรถึงจะไปกล่าวหาเขาเช่นนั้นเพราะนี่คือคดีอาญา แล้ววรรคสองครับต้องเปิดโอกาสให้เขา มาแก้ข้อกล่าวหา ขั้นตอนนี้กกต.ยังไม่ทำเลย มีแต่แถลงข่าว นะครับว่าตั้งข้อหาแล้วก็ปล่อยให้คาไว้แบบนี้ นะครับราวกับเหมือนกับให้ต้องมลทินเอาไว้คือข้อนี้คนจะคอรหาได้ว่าเหมือนกับมาทำให้ ทางสวท่านที่ไม่อยากโหวตให้จะได้มีข้ออ้างว่าเห็นไหมไม่เป็นไปตาม160เพราะขาดคุณสมบัติใช่ไหมครับเรื่องนี้เพื่อความเป็นธรรมนะครับกกต.ท่านต้องเปิดโอกาสให้ คุณพิธาซึ่งเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องควรไม่ควรนะครับกกต.ต้องทำตามมาตรา 43 แล้วต้องทำก่อนหน้าวันเลือกนายกรัฐมนตรีด้วยเพราะนี่ไม่ใช่มาตรา 151ดำเนินคดีกับสส1คนนะฮะแต่คือกับว่าที่นายกของพรรคอันดับหนึ่งซึ่งจะเสนอชื่อกันในวันที่ 13 กรกฎาคม
เห็นว่าล่าสุดทางกกตเองก็เลื่อนการตรวจสอบ
นะครับในส่วนของ
กรณีของคุณพิธาไปอีก15 วันตรงนี้จะส่งผลกระทบอะไรกับ
เลื่อนไปก็แปลว่าเลย 13 กรกฎาคมไง
มันก็ยังมีวันอื่นที่ไม่ใช่ 13 กรกฎาคม
คือตอนที่ท่านแถลงเนี่ยท่านแถลงว่าท่านดำเนินคดีแล้วท่านก็ปล่อยคาไว้ อันเนี้ยผมคิดว่ากกต.กำลังมีปัญหานะครับในเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่ นะครับเพราะมาตรา 43 นั้นชัดเจนว่าต้องเปิดให้ผู้ถูกกล่าวหามา ชี้แจงแสดงหลักฐานโต้แย้ง นะครับท่านจะเลื่อนไปเฉยๆ ให้เลือกตั้งนายกเสร็จให้เลือกนายกเสร็จก่อนเนี่ยเท่ากับว่าท่านทำให้ ว่าที่นายกเขามีมลทิน นะครับมีไม่มีก็ให้เขาได้ให้ครบถ้วนแล้วสวก็พิจารณาบนพื้นฐานตรงนี้ว่ากกต.มีหลักฐานอะไรแล้วพิธามีฐานหลักล้านอะไรแล้วสวก็พิจารณาจากตรงนี้ แต่ตอนนี้มันเหมือนกับหลักฐานจากกกต.ก็ไม่รู้ว่าคืออะไรรู้แต่ว่าจะดำเนินคดีหลักฐานหักล้างก็ไม่เปิดโอกาสให้หักล้างอันนี้ไม่ดีเลยนะครับต่อกกต.เอง สุดท้ายอีกข้อหนึ่งเนี่ยนะครับเสียงที่จะเติมมา65เสียงเนี่ย มันไม่ใช่เรื่อง ที่เราจะไปคาดหวัง นะครับแค่จากสวนะครับสสเองเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าก็จะมีจำนวนหนึ่ง ทำไมครับเพราะนี่ไม่ใช่เรื่องของพิธาลิ้มเจริญรัตน์หรือว่าพรรคก้าวไกล แต่มันคือหลักการของประชาธิปไตยระบบรัฐสภาไม่ว่าพรรคใดนะครับที่เป็นพรรคอันดับหนึ่งรวมเสียงได้เกินครึ่ง นะครับเขาก็มีย่อมเป็นความชอบธรรมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีตามวิถีทางที่ผ่านการเลือกตั้ง และฉันทามติมาจากประชาชนใช่ไหมครับแล้วก็เป็นที่ชัดเจนแล้วว่าการเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ย นะครับ จะมีการโหวต นะครับคุณพิธาจะได้สิทธิมากกว่า1ครั้ง ไม่ใช่ครั้งเดียว นะครับแล้วการโหวตเลือกนายกเนี่ยไม่เหมือนกับการโหวตเลือกประธานสภาเพราะว่าเป็นการโหวตโดยเปิดเผย นะครับกอไก่ถึงขอนงฮูกแล้วก็จะมีการให้ ขอให้สสเนี่ยโหวตก่อนกอไก่ถึงขอนงฮูกก่อนเพื่อให้ทราบว่าผู้แทนปวงชนเสียงข้างมากเข้ามาทางไหน และเป็นข้อมูลให้สวในการพิจารณาในการโหวตใช่ไหมครับผมเรียนว่า ถ้าหากรอบแรกไม่ได้เนี่ย ก็จะมีรอบสอง นะครับ ทีนี้รอบสองเนี่ย การเติม ให้ถึง376 375ขอโทษ375คนเนี่ยนะครับก็อาจจะเติมจาก พรรคอื่น นะครับหรือพรรคซึ่งเป็นฝั่งรัฐบาลเดิม ได้ด้วยใช่ไหมครับทีนี้พรรคฝั่งรัฐบาลเดิมพรรคไหนล่ะครับจะถูกมองก่อนก็จะมีพรรคประชาธิปัตย์อาจจะเป็นภูมิใจไทยด้วย ใช่ไหมครับถ้าหากว่าสองพรรคนี้ นะครับจะต้องเข้ามาเติมต่อเมื่อได้ตำแหน่ง ในรัฐบาล นะครับความเสียหายมันก็เกิดกับสองพรรคนี้ด้วย ถูกไหมฮะเพราะมันกลายเป็นว่ามายกมือให้เพราะได้ตำแหน่ง งั้นผมก็เข้าใจว่า มีโอกาสมากที่สองพรรคนี้เนี่ยเขาก็จะ คิด ในหลักการดังที่ว่าไปนะครับนี่ไม่ใช่การโหวตให้กับพิธาหรือก้าวไกล แต่คือหลักการของประชาธิปไตยระบบรัฐสภา โหวตให้กับพรรคอันดับหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นพรรคใดนะครับแล้วผมเชื่อว่าอย่างน้อยเนี่ย จะมีการปล่อยฟรีโหวตที่จะเกิดขึ้นดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ จะตัวเลขจะไปถึง นะครับก็มีโอกาสเป็นไปได้แต่ว่าที่แน่ๆอย่างที่บอกนะครับก็จะมีการ เป็นไปได้มากว่าจะมาจากรวมไทยสร้างชาติ นะครับที่จะมีการ เสนอ ว่าที่นายกมาแข่ง นะครับแล้วแต่โอกาสจะได้เป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยเนี่ย ไม่มีนะครับ ทำไมฮะ เพราะว่าพรรค อื่นที่เหลืออยู่เนี่ยนะครับเขาไม่เอาเรื่องเสียงข้างน้อยขาดภูมิใจไทยขาดประชาธิปัตย์ไปก็ไม่ถึงอยู่แล้ว นะครับแล้วสวจำนวนมากท่านก็ไม่เอาเสียงข้างน้อย
ครับ
นะครับ ดังนั้นเนี่ย สิ่งที่เราจะเห็นเนี่ยนะครับ มันจะไม่เกิดรัฐบาลเสียงข้างน้อยหรอกอย่างมากก็จะเป็นเรื่องของการที่ทำให้สวท่าน ที่ไม่อยากเลือกพรรคอันดับหนึ่ง นะครับ มีเหตุผลในการที่จะไม่เลือกเพราะถ้าหาก มีผู้ถูกเสนอชื่อแค่คนเดียวมันจะกลายเป็นการไม่เห็นชอบกับเสียงที่มาจากเสียงข้างมากของประชาชนแต่ถ้ามีคนหนึ่งเท่ากับได้เลือกไงใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราจะได้เห็นในวันนั้น นะครับ
ซึ่งถ้าหากโหวตซ้ำไปซ้ำมาแล้ว คุณพิธาก็ไม่ได้สักทีตรงนี้พรรคเพื่อไทยเองก็มีความชอบธรรมมากพอ
แน่นอนครับเพราะเป็นกติกาของระบบรัฐสภานะครับที่ไม่ได้เขียนไว้ในรัฐธรรมนูญตรงไหนเลย
ขึ้นมาจัดตั้งใช่ไหม
นะครับพรรคอันดับหนึ่งได้สิทธิ นะครับในการตั้งรัฐบาลถ้าตั้งไม่สำเร็จก็อันดับสองแต่การที่พรรคก้าวไกลนะฮะจะได้สิทธิในการเสนอคุณพิธา มากกว่าหนึ่งครั้งเนี่ยเป็นเรื่องที่ชอบธรรม ทำไมฮะ ถ้าหากเป็นระบบรัฐสภาปกติมีแค่สสเนี่ยครั้งเดียวจบนะครับไม่มีครั้งที่สอง ถูกไหมฮะเพราะเสียง ของ ว่าที่นายกคนนั้นเนี่ยไม่ถึงครึ่งไปแล้ว ในสภาผู้แทน แต่อันนี้เนี่ยเสียงเกินครึ่ง ไปตั้งเยอะแต่เป็นไม่ได้เพราะขาดเสียงสอง ใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยระบบไม่ปกติเช่นนี้เนี่ยนะครับคือเป็นรัฐบาลแล้วได้อะเสียงเกินครึ่งแต่เป็นไม่ได้เพราะขาด เป็นนายกไม่ได้เพราะขาดเสียงจากสวใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็นธรรมดาที่ต้องได้สิทธิในการโหวตครั้งที่สองซึ่ง ท่านประธานวันนอร์ก็ได้บอกมาแล้วว่าต้องมีอย่างน้อยสองครั้งทีนี้ถ้าหากไปถึงสองครั้งเลือกจะมากกว่านั้นก็ไม่ทราบได้แต่อย่างน้อยสองครั้งแล้วถ้ายังไม่ได้ขึ้นมาเนี่ยมันถึงจะมาถึงพรรคอันดับสองคือพรรคเพื่อไทยนะครับ
ซึ่งถ้าเกิดมาถึงพรรคอันดับ2แล้วจะมีความเป็นไปได้นะครับที่พรรคเพื่อไทยอาจจะหรือพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลใหม่ดึงภูมิใจไทยชาติไทยพัฒนาเข้ามาเพื่อให้เสียงมันเกิน
ผมคิดว่าเนื่องจากว่าพรรค
สวไปเลย
เพื่อไทยเนี่ยเขาประกาศในช่วงโค้งสุดท้าย นะครับในช่วงแรกก็มีความเหมือนกับไม่ชัดเจน ช่วงสุดท้ายก็ประกาศชัดเจนว่าเขาก็จะไม่รวม กับพรรคอีกฝั่งหนึ่งคือพรรคพลังประชารัฐใช่ไหมครับก็มีการประกาศมา ดังนั้นเนี่ยอยู่ดีๆจะไปรวมสลัดก้าวไกลแล้วไปรวมกับพลังประชารัฐเลยเห็นจะไม่ได้นะครับ คือมันต้องเรียกว่า8พรรคเนี่ย พรรคเพื่อไทย ก็ได้ลองแล้วจะเป็นคุณเศรษฐาทวีสินหรือคุณแพทองธารชินวัตรก็ยังไม่ได้375นี่แหละ ถึงจะ มีสูตรอื่นได้ นะครับอยู่ดีจะข้ามขั้นไปมีสูตรอื่นเลยเนี่ย ผมเกรงว่าพรรคเพื่อไทยจะเจอกับปัญหาใหญ่ นะครับผมเข้าใจว่า มันไม่น่าจะไปถึงขั้นนั้นหรอกครับ มันคงไม่พ้นอยู่ใน8พรรคนี้นะครับเพราะว่า ถ้าว่ากันจริงๆแล้วเนี่ย นะครับ การเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรที่ จบลงไปเนี่ย นะครับการที่ ประธานสภาผู้แทนเป็นอาจารย์วันนอร์เนี่ยก็มีทำให้โอกาสของพรรคอันดับหนึ่งจะเป็นนายกก็มีมากขึ้น ทำไมครับเพราะพรรค อันดับสองเขาไม่ยอม นะครับ ที่จะให้ตำแหน่งนี้กับพรรคอันดับหนึ่งคือตัวเองยอมที่จะไม่ได้แต่ก็ไม่ให้พรรคอันดับหนึ่ง สิ่งที่เกิดขึ้นคือพรรคอันดับหนึ่งเขายอม นะครับและผลลัพธ์คือก็ทำให้พรรคอันดับสองต้องถูกผูกมัดกับพรรคอันดับหนึ่งที่แนบแน่นมากขึ้นนั่นเองนะครับเพราะเหมือนกับว่าพรรคก้าวไกลเขายอมเพื่อไทยไปแล้ว นะครับงั้นดังนั้นเนี่ยเพื่อไทยก็ต้องยอมก้าวไกลมากขึ้นดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นการโหวตอย่างน้อย2ครั้ง นะครับอาจจะจบครั้งที่1ครั้งที่2ก็ได้นะครับแต่ อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือพรรคเพื่อไทยอยู่ดีจะเปลี่ยนขั้วย้ายข้างเปลี่ยนสูตรเนี่ยเราจะไม่ได้เห็นหรอกครับ มันต้องถึงขนาดที่ว่าเพื่อไทยเองก็ทำไม่ได้ นะครับเพราะว่าพรรค เพื่อไทยเองก็ได้ประกาศก่อนเลือกตั้งใช่ไหมครับในโค้งสุดท้ายว่า เขาก็ จะอยู่ทางฝั่งประชาธิปไตย ใช่ไหมครับแล้ว14พฤษภาคมเนี่ย มันไม่ใช่ชนะของพรรคก้าวไกล นะครับแต่เพียงพรรคเดียว นะครับในเมื่อพอพรรค เพื่อไทยก็ประกาศว่าไม่รวมกับพรรค อีกฝั่งหนึ่ง ก็แปลว่าการเลือกที่เกิดขึ้นคือ พรรคฝ่ายค้านชนะการเลือกตั้ง นะครับนั้นชัยชนะ25ล้านเสียงเนี่ยเฉพาะ2พรรคนี้นะครับมันคือชัยชนะของฝ่ายค้านที่ประชาชนเขาประสงค์จะเป็นรัฐบาลบ้าง นั้นอยู่ดีจะไปเปลี่ยนสูตรอะไรต่างๆเนี่ยนะครับไม่ใช่เรื่องที่ทำได้ นะครับ
ค่ะ